เอิงเอิงเอิงเชิงเอิงเอ้ย
เฮ้ เฮ้
อย่างที่สามตามมาเขาเรียกว่า นางลอย
เฮ้เอาเฮ้
เป็นขนม สีขาวทำจากข้าวเฮ้ยเม็ดน้อยๆ
อ๋อเฮ้ เอาเฮ้
นั่นก็คือข้าวตอกฉันขอบอกเฮ้ยว่าอร่อย
นั่นสิ เอาเฮ้
เขาอวยพรให้ทั้งคู่ เฟื่องฟูและเลิศลอย
เฮ้ เอาเฮ้
มีรักไม่มีลมไม่จมจมเหมือนนางลอย
เอาเฮ้ เอาเฮ้
แต่ถ้าเจ้าบ่าวเขามีของดีบอกว่าเจ้าบ่าวเฮ้ยถ้าเขามีของดี บางทีนางก็ลอย
มึงร้องให้ดีๆเจ้าบ่าวเขามีของดีอยู่ดีๆนางมันลอยยังไง
ผมหมายถึงความขยันหมั่นเพียร มันทำให้ชีวิตของเจ้าสาวเนี่ยเลิศลอย ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำมาหากินได้มีทรัพย์สินนะเอาไว้ใช้สอย
เฮ้ เอาเฮ้
ชีวิตก็เลิศลอยชีวิต ก็เลิศลอยไม่มีต่ำต้อยเลยเอ่ย
โองเอ้ยเลยเอ้ยชีวิตละก็เลิศลอยเอาชีวิต
ชีวิตนะก็เลิศลอยไม่มีต่ำต้อย
เลยเอ้ยโองเอ้ยลอยเอ้ยไม่
เลิศลอย
เลิศลอย
ไม่มีต่ำต้อย
เลยเอ้ยอย่างที่สี่มีเขาฉันขอเล่าว่าเป็นก่อนเลย เฮ้ เอาเฮ้ เป็นขนมนะสีดำดำก็มีนามว่าไอ้ตื้อ เฮ้ เอาเฮ้ เวลาเคี้ยวแล้วก็เหนียวหนุบหนับเวลาจับติดมือ
เอาเฮ้
ไอ้ตื้อคือข้าวเหนียวดำกินไม่กี่คำละมันอิ่มตื้อ
เฮ้ เอาเฮ้
ช่วยพอแล้วกันให้แน่นเหนียวกลมเกลียวละไม่ปล่อยมือ
เฮ้ เอาเฮ้
กินไอ้ตื้อจนอิ่มแปรให้นอนแผลละให้ตาปลือ
เฮ้ เอาเฮ้
เจ้าสาวก็หลับเจ้าบ่าวก็หลับนอนทับแล้วก็ซึมก็เธอ
เฮ้ เอาเฮ้
ไม่ทำอะไรหว่าหวือไม่ได้ทำอะไรแล้วก็หว่าหวือก็เพราะไอ้ตื้อนี่แหละเอ้ยโองเอ้ ยแหละเอ้ยไม่ได้ทำอะไรหว่าหวือไม่ได้ทำแล้วก็ว่าหวือก็เพราะไอ้ตื้อนี่แหละเอ้ยหงเอ้ยแหละเอ้ยว่าหวือว่าหวือก็เพราะไอ้ตื้อนี่แหละเอ้ย
อ้าววันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับครูสแตมครูมหาครับ
ช่วงต่อไปถึงเวลาของช่วงแจ้งเกิดออนไลน์
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
กดแล้ว
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมังคัง
อย่างที่พี่ลงพูดอะบางทีจะอัดนะพอปุ๊บร้องเลยอะ
เออ
ไม่ต้องรีบ
แนะนำนักร้องนะ ใครที่กำลังจะทำนะอย่าเพิ่งรีบไม่ต้องรีบ
ยังไม่ได้
กดแล้วให้มายืนนิ่งๆก่อนแล้วพร้อมปั๊บใส่เลย
ใช่
กดแล้วร้องเลยมัน
เนี่ยเมื่อกี้พอว้าปุ๊บร้องเลย
กดพร้อมกับหาก
บ้าน
หากมีเวลา
ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
โอ้มัดจูกูเอ๊ะอะไรไม่รู้หัวพี่
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอย เงาง้อยใจลอยคอยหา
อะไรที่เป็นสระอาเนาะ มา
คอยมีเวลา อยากจะไปหา แต่ว่า
เปิดปากเยอะไปเปล่า
ยุยี่กับกับกับเสือเท่าชอบเสือเท่าอ่ะ
ชอบเสือเท่ามากกว่า
เสือเท่าครับ
เสือเท่าน่าจะดีกว่า
เสือเท่า
สามศูนย์แดงชนะ
ติดตามช่วงแจ้งเกิดออนไลน์เวอร์ชันเต็มได้ที่ Facebook Master Key ที วี สาม นะครับ คู่ต่อไปเป็นการเจอกันของคุณเพิร์ดปะทะคุณแจ็คถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลย
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางนะพี่นะ
โอ้โห มันยาวลูกมันยืดไป
ไปเหอะแสงไฟในมือ
ยิ่งยิ่งต้องร้องสดอย่างเงี้ยยิ่งต้องให้คนฟังเราให้ได้ทั้งหมดนะ
อย่ามัวไปจ้องติด
มันไม่นั่นนะพ่อนะ มันแต่งส่วน
ดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้
แต่ต่อให้ร้องสดโดยไม่มีดนตรีมันก็ต้องเคารพจังหวะอยู่ดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง ง
แรงก็ไม่เพราะนะ คำว่าแรงไม่เพราะนะ
แดงลบลี นี่นา
เหมือนไหม
มันก็ต้อง
เสียงเหมือนแจ็คธนพลเลยเนาะ
ใครแย่กัน
พี่เลย
เหมือนไอ้แจ็คมาร้องเองอะ
ช่วยเราตัดสินใจด้วยนะครับคนดูทางบ้าน
อยากรู้นักหนา ไปร้ายหรือรุ่ง
อ่ะลุงลงให้แจ็ค
พี่ตั๊กก็ให้แจ็ค
แจ็ค
พี่เอก็ให้แจ็ค
อ่ะสามศูนย์
แจ็คเป็นฝ่ายชนะครับ
ติดตามช่วงแจ้งเกิดออนไลน์เวอร์ชันเต็มได้ที่ Facebook Master Key ที วี สาม นะครับ
เป็นนักนักแสดงภาพยนตร์นักแสดงละครโทรทัศน์ปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดละคร
แม่เป็นนางเอกเลยเปล่าตอนเข้ามาทีแรกเลยอ่ะ
เป็นนางเอกสิจ๊ะเป็นนางเอกเรื่องเดียวแหละแล้วน้องได้เป็นนางร้ายน้องได้เป็นนางร้ายหมด